สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกมีพืชอวบน้ำสายพันธุ์แปลกๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกแล้วค่ะ วันนี้นกจะขอแนะนำยูโฟเบียอีกหนึ่งสายพันธุ์นี่คือยูโฟเบียขากบนะคะ เป็นชื่อภาษาไทย สำหรับยูโฟเบียสายพันธุ์นี้นะคะ เขาจะมีลักษณะเฉพาะตัวตรงที่ลำต้นจะเป็นแบนๆค่ะ แบนๆแบบนี้นะคะ ลำต้นของเขาจะเติบโต ต่อออกมาเป็นจากข้อๆนะคะ เป็นพุ่มๆนะคะ แต่ว่าสายพันธุ์นี้จะโตช้านิดนึงค่ะสำหรับยูโฟเบียขากบนะคะ แล้วก็สีของลำต้นนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลแดงไปจนถึงม่วง สลับกับสีดำๆนะคะ เหมือนกับลวดลายของขากบนั่นเองนะคะ เราคนไทยก็เลยเรียกว่ายูโฟเบียขากบนะคะ ลักษณะลำต้นหรือว่าความใหญ่โตของลำต้นเนี่ยจะเติบโตเป็นแบบเป็นพุ่มเป็นช่อออกด้านข้างนะคะ ลำต้นที่แท้จริงเนี่ยลักษณะจะแบนๆค่ะ ลำต้นจะใหญ่ได้ ราวๆประมาณนะคะลำต้นของกิ่งของเขาเนี่ยราวๆครึ่งเซนนะคะถึง1เซนค่ะ นี่นะคะ จะมีลำต้นข้างล่างที่แข็งแรงแล้วก็ค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ จัดเป็นพืชอวบน้ำ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ดูเหมือนเป็นไม้ที่ตายแล้วค่ะทุกคนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ตายนะคะ เพราะว่าเขาเป็นพืชที่ไม่มีความเขียวเลยค่ะ ถ้าเรามองเผินๆเนี่ยจะดูเหมือนกิ่งไม้ที่ตายแล้วนะคะ แต่จริงๆแล้วนี่คือลักษณะเอกลักษณ์หรือว่าเสน่ห์ของเขาเลยนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้ค่ะ แล้วก็เป็นพืชที่ไม่ค่อยชอบน้ำค่ะ วิธีการรดน้ำของนกนะคะ นกก็จะรดน้ำทุกๆ10 วันครั้งหนึ่งหรือว่าอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะคะ หรือบางทีลืมๆไปไม่รดเขาก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าสายพันธุ์นี้ค่อนข้างทนน้ำค่ะ ทนมากๆนะคะ ถือว่าเป็นพืชที่อดน้ำได้นานนะคะ ทนทาน มากๆนะคะ แล้วก็เรื่องของดินปลูกค่ะ ดินปลูกนกใช้ดินปลูกแคคตัสปลูกเลยค่ะ เพราะว่าเป็นดินที่โปร่งนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ปุ๋ยก็จะใช้เป็นปุ๋ยละลายช้า ทุกๆ 4-6 เดือนครั้งค่ะ การเปลี่ยนดินต้นนี้เนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นปีครึ่งถึง2 ปีค่อยเปลี่ยนดินก็ได้นะคะ อยู่ได้นานค่ะ ต้นนี้พิเศษนะคะ ถิ่นกำเนิดของเขาอยู่ที่มาดากัสการ์ค่ะ แถบๆนู้นเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่หาไม่ได้ในบ้านเรานะคะ ในธรรมชาติบ้านเราไม่มีแน่นอนนะคะ ความสวยของเขานะคะ ไม่ใช่พืชชมดอกค่ะ แต่เป็นพืชที่โชว์ลำต้นนะคะ โชว์ลำต้นแบบนี้ ลำต้นที่เป็นสีออกม่วงๆแบบนี้นกชอบมากๆนะคะ ใครที่ชอบสะสม ไม้อวบน้ำสายพันธุ์แปลกๆนะคะ อย่างเช่นยูโฟเบีย นกก็แนะนำยูโฟเบียสายพันธุ์นี้อีกหนึ่งสายพันธุ์นี่คือยูโฟเบียขากบค่ะ เป็นยูโฟเบียขนาดเล็กนะคะ ถ้าเทียบกับยูโฟเบียที่เห็นในบ้านเราเนี่ย ต้นนี้เนี่ยคือเล็กมากๆนะคะ ข้อดีของ การเลี้ยงยูโฟเบียสายพันธุ์นี้นะคะ โรคและแมลงไม่ค่อยมีค่ะ ไม่มีรบกวนเลยนะคะ ต้นนี้เนี่ยแทบไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยนะคะ แทบจะไม่ต้องฉีดพ่นยาป้องกันแมลงเลยค่ะ เขาจะเติบโตแบบนี้นะคะ เป็นพืชที่เลี้ยงง่ายนะคะ ชอบความแห้งแล้ง ไม่ชอบน้ำมากนะคะ มีความทนทานต่อความแห้งแล้งได้สูง สำหรับตัวนกคิดว่านะคะ จากประสบการณ์ที่เลี้ยงมานะ ยูโฟเบียขากบ นกเชื่อว่ายังเป็นไม้อวบน้ำที่หายากอยู่ในบ้านเรานะคะ สายพันธุ์นี้มีดอกค่ะ ดอกจะออกตรงข้อนะคะ แล้วก็ตรงยอดค่ะ อันนี้เป็นดอกที่เหี่ยวแล้วนะคะ ดอกจะมีสีเหลืองแบบเข้มๆนะคะ เหลืองแบบเข้มๆเลย เหลืองเกือบน้ำตาลนะคะ ช่อเล็กๆเหมือนกับดอกยูโฟเบียทั่วไปค่ะ สำหรับตัวนกแล้วนะคะ นกชอบสายพันธุ์นี้เพราะว่าเวลาที่เขาเติบโตเป็นพุ่มเนี่ยดูสวยงามมากๆ ถ้ามากิ่งเดียวก้านเดียวก็จะดูน่ากลัวนิดนึงสำหรับบางคนนะคะ แต่เมื่อเรามองลงไปลึกๆแล้วเขาดูน่ารักดีค่ะ เพราะว่าสีของ ลำต้นของเขาเนี่ยบางทีนะคะ ในกรณีที่แดดไม่เยอะมากเกินไปนะคะ ช่วงฤดูที่แดดน้อยๆเนี่ยสีเขาจะออกเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่ถ้าช่วงไหนที่แดดแรงๆนะคะ สีตรงเนี้ยจะออกเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนไปตามการได้รับแสงแดดหรือว่าตามฤดูกาลนะคะ เรื่องของการขยายพันธุ์ค่ะสำหรับสายพันธุ์นี้นะคะ นิยมขยายพันธุ์โดยการตัดชำค่ะ ตัดตรงข้อแบบนี้นะคะ ตัดตรงข้อแบบนี้ ตัดตรงข้อตรงนี้นะคะ ตัดแล้วร้อยแผลแห้งแล้วก็ชำเหมือนกับยูโฟเบียทั่วไป สายพันธุ์นี้นะคะเขาจะมียางเป็นสีขาวๆ เพราะว่าเขาคือยูโฟเบีย อันนี้ถ้า ใครที่กลัวแพ้นะคะ เวลาที่ตัดเนี่ยก็ ต้องใส่ถุงมือนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเขาเป็นยางเนาะ เพื่อนที่สนใจต้นนี้ก็อย่าลืมหามาสะสมกันได้นะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ